วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้ในประเทศไทยเรา เป็นวันหยุดนะครับ เนื่องจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของในหลวงของเรารัชกาลที่สิบ และก็เป็นวันหยุดเรียกว่า Long Weekend หลายวันติดต่อกันนะครับ ที่นี่โรงเรียนที่วัดนบุญเปโตรก็หยุดถึง หก วันด้วยกัน เพราะว่า เป็นวันที่ มีติดวันเสาร์วันอาทิตย์และวันสุดสัปดาห์อย่างไรก็ตามนะครับ แม้จะหยุดยาวหยุดสั้นอะไรต่างๆ แต่เราก็จะไม่มีวันหยุดสำหรับการนมัสการพระเจ้านะครับ ในเช้าวันนี้แม้ว่า พ่ออาจจะถวายบูชาขอบคุณ สายสักหน่อยนะครับ เพราะว่า มีสัตบุรุษหลายคนก็ บอกอยากจะมาร่วมพิธีแม้วันหยุดอันนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกคน และวันนี้เราก็ฟังพระวจนะของพระเจ้า ต่อไปจากหนังสืออพยพซึ่งเป็นบทที่ สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเดินทาง จาก การเป็นทาสของอียิปต์ร่วมกับ ประชาชนชาวยิวชาวอิสราเอล ออกมาจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์และเดินทางเข้าสู่ถิ่นทุรกันดาร มาถึงภูเขาไซนายหรือว่าซีนาย เรามาบทที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ และ หนังสืออพยพนั้นมีทั้งหมด สี่สิบ บท แต่เราก็มาถึงครึ่งทาง เป็นบทที่มีความสำคัญก็เพราะว่าเกี่ยวกับบัญญัติสิบประการ เมื่อเวลาพูดถึงบัญญัติสิบประการ ก็ยังอยากจะเชิญชวนให้ พี่น้องได้เปิด YouTube ก็ดีหรือว่าดูภาพยนตร์ เกี่ยวกับเรื่องบัญญัติสิบประการ ซึ่งก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ มีผู้สร้างหลายแบบ จะทำให้เราเกิด เรียกว่า จินตนาการและก็ ร่วมเดินทางไปด้วยกับประชาชนชาวยิว และเป็นตัวเราเองนั่นแหละครับ ที่ต้องเดินทางในโลกนี้ และเราจะได้เห็นถึงบทบาทของ ความสัมพันธ์ของเรา กับบทบาทที่พระเจ้าได้ให้ต่อเราและบทบาทของ ชีวิตมนุษย์ต่างๆในแต่ละวันชีวิตแท้จริงของเราก็ไม่แตกต่างอะไรกันนะครับ เพราะพระองค์ได้เลือกสรรประชาชนชาวอิสราเอล ที่ให้เป็นแบบอย่างที่เป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ในฐานะที่เราเป็นคริสตชนนั้นอยู่ในโลกนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดเราก็เป็นผู้หนึ่งที่พระเจ้าทรงเลือกสรร เป็นประชากรที่พระองค์ได้เรียกและให้เป็นแบบอย่างกับมนุษยชาตินะครับ ฉะนั้น เมื่อวานนี้เวลาเราได้ฟัง ประชากรของพระเจ้าที่มาชุมนุมกัน ทางด้านภูเขาไซนายและโมเสสได้ขึ้นไปบนภูเขานะครับเป็นการที่ปรากฏองค์ของพระเจ้าสัญลักษณ์ที่สำคัญอันหนึ่งในการปรากฏพระองค์ของพระเจ้า คนชาวยิวเขาก็เห็นว่ามีเมฆเวลามีกลุ่มเมฆ มีเพลิงไฟ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่พระเจ้าจะตรัสนะครับนี่เป็น บรรยากาศที่เราจะพบพระเจ้าได้นั้นเขาจะ นิยมบอกว่าต้องไปที่ภูเขาสูงและภูเขาที่มีความสำคัญในพระคัมภีร์ก็คือภูเขาโฮเร็บ หรือภูเขาไซนายนั่นเอง และวันนี้เมื่อประชากรได้มาสัมผัส การประทับอยู่ของพระเจ้า และโมเสสได้เป็นผู้แทนของ ประชากรของพระเจ้านั้นได้ขึ้นไปพบพระองค์บนภูเขาไซนายหรือภูเขาโฮเร็บนั่นเองพระเจ้าก็จะมีบัญชาอยู่สองประการในช่วงนี้ นั่นก็คือ ขอให้ประชากรนั้นได้นบนอบเชื่อฟังก็คือ พระเจ้าจะประทานกฎหมายของพระเจ้าให้ และ หัวใจสำคัญในในการเป็นมนุษย์นั้นก็คือ ต้องนบนอบต่อพระบัญญัติของพระเจ้า นี่เป็นเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ และเราจะเห็นว่าถ้าเรานบนอบตามพระบัญชาของพระเจ้านั้น ก็ จะ ได้รับสิ่งที่พระเจ้าได้บอกไว้ถ้าถ้าเราได้นบนอบเชื่อฟังผลตามมาก็คือก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามในชีวิตเป็นเครื่องหมายแห่งความรอดของเรานะครับแล้วก็จะนำไปสู่ เป็นเป็นแบบรูปแบบเดียวกันที่จะนำไปสู่ พระเยซูคริสต์เลยนะครับที่พระองค์เสด็จมา ในโลกนี้เพื่อจะทำให้บทบัญญัติที่พระองค์ประทานให้นั้นมีความสมบูรณ์เพราะมนุษย์คนแรกนั้นก็คืออาดัมไม่ได้นบนอบเชื่อฟังแต่นี่เป็นการเดินทางไปสู่ความนบนอบเชื่อฟังดุจดังพระเยซูคริสต์ และนี่เป็นการ ฉายภาพของมนุษยชาติที่จะมีฟังหรือไม่ฟังจะนบนอบหรือจะขัดคำสั่งอันนี้เป็นลักษณะธรรมชาติของมนุษย์นะครับแล้วทุกอย่างก็จะมีผลตามมาสำหรับชีวิตอันนี้เป็นสิ่งแรกที่พระเจ้าต้องการนะครับที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาก็คือไป ไปรับพระบัญญัติหรือว่ากฎหมายของพระเจ้า และประการที่สองก็คือเกี่ยวกับการที่จะ สร้างพลับพลาหรือว่าที่ประทับของพระเจ้านั่นเองท่ามกลางมวลมนุษย์อันนี้เราจะค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนรู้ต่อไปนะครับเพราะว่า อพยพหนังสืออพยพนั้นเป็นหนังสือที่พระคัมภีร์ที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งและยิ่งอ่านเท่าไหร่ก็ยิ่ง ดูดดื่มทีเดียวหรือว่าดื่มด่ำไปกับพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละช่วงในแต่ละตอนนะครับแล้ววันนี้พระเจ้าจะตรัส กฎหมายที่เรารู้รู้กันอยู่นั้นที่สำคัญก็คือมีกฎหมายสองประเภทนั่นก็คือที่เราเรียกว่า Divine Law หรือว่ากฎหมายของพระเจ้าแล้วก็กฎหมายแห่งธรรมชาติความแตกต่างระหว่าง Natural Law กับ Divine Law นั้นคล้ายคลึงกันมากก็จริงนะครับแต่ว่าใน ที่สุดแล้วก็มีความแตกต่างกันนิดหนึ่ง กฎหมายที่มาจากพระเจ้าเราเรียกว่า Divine Positive Law นี่ นั่นก็คือเป็นบัญชาของพระเจ้าโดยตรง มายังมวลมนุษย์ และส่วน กฎหมายทางธรรมชาตินั้น ก็เป็น กฎหมาย ที่ เกิดมาจากสัญชาตญาณของมนุษย์ทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแห่งใดนะครับอันนี้คือมีความเชื่อมสัมพันธ์กับกับมนุษย์วันนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะทบทวนคำสอนพื้นฐานของเรานะครับที่พระเจ้าได้ประทานพระบัญญัติสิบประการ ให้กับมนุษย์นี่นี่เป็นสิ่งที่โดยตรงเลย สิบประการครับไม่ใช่ห้าประการหรือว่าบางคนนี่เราจะเลือกเอาที่ บัญญัติที่เราชอบหรือว่าบางคนจะไปเสริมเติมเพิ่มแต่ง เป็นสิบประการเท่านั้นครับไม่ใช่ห้าประการหรือไม่ใช่ยี่สิบประการหรือว่าไม่ใช่สิบเก้าประการเราไม่จำเป็นต้องไป เรียกว่าพัฒนาอะไรแต่นี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้มวลมนุษย์ถือบัญญัติในสิบประการแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกนะครับ ในศาสนาทุกศาสนา ก็จะมีเรียกว่ากฎหมายพื้นฐานแห่งชีวิตนั่นเหมือนกันเกือบหมดนะครับทางพุทธศาสนาเขาก็เรียกว่าถือศีลแล้วก็จะมีหลากหลายในคนหลายระดับแต่พื้นฐานก็มีศีลห้ามีศีลแปดมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสำหรับบรรดาพระภิกษุก็จะมีการเรียกว่าข้อห้ามหรือข้อปฏิบัตินั้นแตกต่างกันไปแต่เรามาดูแล้วก็พื้นฐานก็แลดูคล้ายๆกันเพราะว่านี่เป็นพระประสงค์ที่พระเจ้าต้องการให้มนุษยชาตินั้นต้องนบนอบเชื่อฟังและ เป็นการที่ทำให้ตามพระประสงค์ของพระองค์ทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยนะครับ ในบัญญัติสิบประการนั้นวันนี้ที่โมเสสได้รับมานั้น ก็จะถ้าจะแบ่งจริงๆก็มีสองภาค ก็ภาคที่หนึ่งนั้นก็คือหน้าที่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษยชาติกับพระเจ้าโดยตรง นี่เป็นแบบลักษณะเส้นตั้งนะครับเราเรียกว่าเส้น vertical line หรือว่าเส้นตั้งระหว่างเราขึ้นไปสู่พระเจ้า และอีกภาคหนึ่งก็คือเป็นภาคที่ horizontal ก็หมายถึงว่าภาคที่เราความสัมพันธ์กับมนุษยชาติกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หน้าที่ของเราก็จะมีแค่สองประการเท่านั้น ซึ่งพระเยซูคริสต์ได้มาสรุปแล้วมามีสองประการนั่นคือหนึ่งรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดหัวใจสิ้นสุดวิญญาณสิ้นสุดกำลัง และถ้าเราบอกเรารักพระเจ้าแต่เราไม่รักเพื่อนมนุษย์ก็ขัดแย้งกัน ฉะนั้นความรักต่อพระเจ้านั้นจึงสูงสุดที่สุดและความรักต่อเพื่อนมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม จึงเป็นบุคคลที่ถือว่ามีความเชื่อในพระเจ้านะครับเราอาจจะผิดพลาดได้เราอาจจะล้มเหลวในการถือบัญญัติได้แต่พระเจ้าก็ให้โอกาสเราที่จะแก้ไขอยู่ตลอดเวลาด้วยเหตุนี้แหละพระเยซูคริสต์จึงบังเกิดมาเพื่อทำให้ชีวิตเรานั้นสมบูรณ์แบบนะครับพระองค์มากระทำให้สมบูรณ์ ส่วนในพระธรรมเดิมนั้นก็เป็นแนวทางที่บางคนก็บอกว่ายากเหลือเกินด้วยกำลังของมนุษย์นั้นไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ก็ถูกนะครับแต่ว่าด้วยกำลังของพระเจ้าที่พระองค์ได้ส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาไถ่บาปไถ่ความอ่อนแอความล้มเหลวต่างๆในชีวิตมนุษย์นั้นทุกอย่างย่อมเป็นไปได้ และถ้าเราค่อยๆพัฒนาชีวิตของเราเราก็จะ ประสบสิ่งซึ่งที่พระเจ้าได้บัญชาเอาไว้ให้ให้ทำนะครับเราอาจจะไม่สำเร็จในวันเดียวแต่ว่าเราก็ถ้ามีความมุ่งมั่นเราก็ เจริญชีวิตประสบสิ่งที่สำเร็จได้นะครับแล้วเรื่องราวนั้นถ้าเราจะสรุปบัญญัติสิบประการนั้น ก็เหมือนกันทุกศาสนาจะมีกฎหมายพื้นฐานแห่งชีวิตการปฏิบัติพื้นฐานในชีวิตวันนี้เรามาทบทวน บัญญัติสิบประการบ้าง กันบ้างนะครับว่าเราลืมไปหรือยังเราได้ปฏิบัติสิ่งใดบ้างนะครับ ก็คือประการแรกทีเดียวก็คือพระเจ้านี่ได้มีบัญชามาถึงโมเสสมาถึงพวกเราทุกคนผ่านทางโมเสสนะครับหนึ่งอย่ามีพระเจ้าอื่นนอกจากพระองค์พระองค์ผู้เดียวก็คือพระเจ้าสูงสุดอันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดนะครับเราเป็น ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียวผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงสรรพานุภาพเราจะเรียกชื่ออย่างไรก็แล้วแต่แต่มีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วอันที่สองก็คือพระองค์ได้สั่งว่าเรา อย่าไปทำรูปเคารพ แล้วก็สำหรับตัวเองบางทีในยุคนี้บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับอย่างเช่นโดยเฉพาะชาวคาทอลิกนั้นเราอาจจะมีรูปปั้นรูปวาดอะไรต่างๆแต่นั่นไม่ใช่เป็นพระเจ้านะครับเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่มนุษย์เหล่านั้นต้องใช้ประสาทสัมผัสที่เราจะต้องช่วยเราไปสู่ สิ่งที่อยู่เบื้องบนสูงที่สุดนั่นเองนะครับฉะนั้นทางศาสนาจักรคาทอลิกอนุญาตให้มีรูปวาดรูปปั้นได้ต่างๆนั้นในรูปวาดหรือรูปปั้นนั้นในตัวเองไม่ใช่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลังที่จะต้องนำเราไปสู่ สิ่งที่อยู่เบื้องบนพระเจ้าผู้สูงสุดนะครับ ฉะนั้นเรามีรูปปั้นรูปวาดรูปที่แขวนคอหรืออะไรต่างๆนั้นเราไม่ได้ถือเป็นในลักษณะ เครื่องรางของขลังอะไรใดๆทั้งสิ้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะอยากอธิบายเรื่องนี้ให้มีความเข้าใจกันอย่างสูงทีเดียวนะครับ และอันที่สามที่พระองค์สั่งเราก็เราอย่าได้ออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุนะครับบางคน เอะอะก็เดี๋ยวสาบานเดี๋ยวก็อ้างชื่อพระเจ้าในที่นู่นที่นี่อะไรต่างๆนี่โดยเฉพาะเราชาวไทยเราชอบมากทีเดียวที่จะบางทีติดเป็นคำด่าคำหยาบโดยอ้างชื่อพระเจ้าอันนี้ไม่สมเหตุสมผลนะครับ และอันที่สี่วันพระเจ้าเราจะไม่ลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือในที่นี้พระองค์ได้บอกไว้ว่าพระองค์ได้สร้าง โลกนี้มาหกวันแล้ววันที่เจ็ดเป็นวันพักผ่อนวันพระเจ้าเราต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าสำหรับชาวคาทอลิกชาวคริสต์นั้นก็คือวันอาทิตย์แต่สำหรับ ชาวยิวสมัยนั้นเขาเรียกว่าวันซาบาโตก็คือวันเสาร์นั่นเองอันนี้เราก็ต้องจะแจกแจงรายละเอียดที่เพื่อจะทำความเข้าใจนะครับ และนี่เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องมีต่อพระเจ้าสายสัมพันธ์ระหว่างมนุษยชาติกับพระเจ้าเราจำเป็นต้องมี และหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราต่อเพื่อนมนุษย์ฉะนั้นบัญญัติสิบประการจะมีสองแผ่นที่สำคัญแผ่นความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเคารพบิดามารดา อันนี้เราจะชีวิตจะเจริญมั่งคั่งเราต้องเคารพบรรพบุรุษเคารพบิดามารดานะครับแล้วประการต่อมาก็คือความรักต่อเพื่อนมนุษย์สำคัญมากห้ามฆ่าคนการฆ่านี่เป็นบาปที่เรียกว่าหนักหนามากที่สุดอันนี้ก็มีบันทึกเอาไว้ แล้วก็นอกนั้นยังมีอย่าล่วงประเวณี ผัวเมียของเขาของผู้อื่นฉะนั้นเรื่องนี้เป็นความอ่อนแอตามประสามนุษย์ทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีต่อไปอย่าลักทรัพย์การลักขโมยนั้นก็เป็น พื้นฐานซึ่งจะมีแจกแจงรายละเอียดมากมาย แล้วก็นอกนั้นก็ยังมีอย่ากล่าวเป็นพยานเท็จโกหกมดเท็จนี่มุสาวาจานี่ใส่ร้ายเพื่อนบ้านใส่ความนินทาติฉินนินทาใส่ความผู้อื่นอันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่พระเจ้า มีบัญชานะครับห้ามทำแล้วก็อันที่สิบก็คืออย่าโลภครัวเรือนของเพื่อนบ้านอันนี้ความที่เป็นมนุษย์นั้นจะมีความโลภ ฉะนั้นทางพุทธศาสนาก็สอนตลอดเวลาอันอันตรายที่สำคัญในชีวิตของเราก็คือโลภโกรธหลงอันนี้เราจะหลงทางไม่ได้เด็ดขาดนี่ก็เป็นสรุปมีบัญญัติแค่สิบประการแต่ว่าพระเยซูคริสต์มาทำให้เราเห็นบัญญัติมีสอง สองอย่างที่สำคัญก็คือหน้าที่ต่อพระเจ้า สูงสุดเลยนะครับด้วยหัวใจของเราด้วยวิญญาณของเราและหน้าที่ต่อความรักต่อเพื่อนมนุษย์ แต่ถ้าว่าจากบัญญัติสิบประการนี้ในศาสนายูดาอิซึมก็ยังพัฒนาขึ้นมาอีกมากมายสร้างเป็นบัญญัติขึ้นมาตั้ง หกร้อยสิบสามบับทีเดียวนะครับก็คืออีกมากมายถ้ากระจายเป็นข้อย่อยๆก็คงอีกเป็นพันข้อในหกร้อยสิบสามบับของเขาเนี่ยนะครับเขาก็มี สามร้อยหกสิบห้า บทใหญ่ๆที่ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ห้ามทำนู่นฉะนั้นแลดูเป็นไปทางเชิงลบมากกว่าเป็นแบบพาสซีฟห้ามกระทำนู่นห้ามกระทำนี้ทำให้ชีวิตคนเราเครียดนะครับตั้งสามร้อยหกสิบห้าและยังมีคำแนะนำว่าควรจะทำอะไรต้องทำอะไรต้องทำอะไรอีกสองร้อยสี่สิบแปด ฉะนั้นชีวิตนั้นถ้าไปติดกับอยู่กับกฎเกณฑ์เป็นโครงสร้างมากไปเหนื่อย ชีวิตนั้นเหนื่อยมากเหมือนกับว่าเราเอาโซ่มาแขวนคอของเราจริงๆเลยนะครับเพราะว่าแต่ว่าพระเยซูคริสต์ถึงมันเน้นเหนือบัญญัตินั้น ที่ยิ่งใหญ่กว่าเหนือบัญญัตินั้นก็คือความเมตตา ฉะนั้นเราจะเห็นว่าการสร้างหีบพระบัญญัตินั้นตอนที่โมเสสได้ทำที่ประทับของพระเจ้าเราได้บรรจุที่โมเสสอาโรนนั้น หีบพันธสัญญาภายในบรรจุก็คือบัญญัติสิบประการและเหนือกล่องบัญญัติสิบประการนั้นก็มีเครูฟก็คือเครูฟเป็นสัญลักษณ์การประทับของพระเจ้าซึ่งหมายถึงเหนือบัญญัตินั้นก็ยังมีความเมตตาของพระเจ้าที่ ยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้แหละที่สำคัญที่สุดเราต้องไตร่ตรองเราอย่าไปถือบทบัญญัตินั้นด้วยกฎเกณฑ์แล้วเคร่งครัดตามตัวอักษรแต่ว่าในหัวใจเรานั้นฝืนเพราะเราทำด้วยถูกบังคับคนเราถ้าถูกบังคับให้ปฏิบัติอะไรนั้นเราจะเกิดความเครียดขึ้นมาทันทีเราจะต่อต้านภายในหัวใจแต่ถ้าเรามีความรักอันแท้จริงเราก็ จะทำด้วยความที่เรารักพระเจ้าที่ถ้าอะไรก็ตามทำเกิดจากความรักก็จะมีคุณค่าที่ต่างกันถูกบังคับให้ทำกับถูกทำด้วยสมัครใจอันนี้จะแตกต่างกันมากนี่เป็นบัญญัติสิบประการที่วันนี้โมเสสได้รับมาจากพระเจ้าสำหรับประชาชนของพระองค์ประชากรของพระองค์เราจะสามารถที่จะมีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังมาไตร่ตรองมาลำพึงกันให้มากนะครับวันนี้เป็นวันหยุดแล้วเราหยุดหลายวันก็ยังขอแนะนำอีกนะครับว่าน่าจะทบทวนอ่านพระคัมภีร์ลองอ่านดูนะครับอพยพบทที่ยี่สิบข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ดวันนี้ถ้าใครอยู่บ้านหรืออย่างไรศึกษาพระคัมภีร์กันอ่านหนังสืออพยพนะครับในช่วงนี้หรือถ้าเราไม่เป็นคนที่ชอบอ่านก็ใช้เวลาพักผ่อนโดยหาภาพยนตร์อย่างเช่นบัญญัติสิบประการ Ten Commandments มาดูนะครับจะได้ความคิดความรู้อะไรต่างๆที่มากมายทีเดียวในพระวรสารในวันนี้เป็นคำอธิบายของพระเยซูคริสต์เองเกี่ยวกับเรื่องอุปมาที่ผู้หว่านออกไปหว่านเมล็ดพันธุ์ต่างๆและก็มี ประชากรที่ฟังก็ยังไม่เข้าใจพระองค์ได้อธิบายอย่างชัดเจนนะครับให้ให้ฟังเรื่องผู้หว่านก็เปรียบเสมือน พระเยซูคริสต์เองมาหว่านพระวาจาเรื่องอาณาจักรของพระองค์นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไม่เข้าใจพระวาจาเราฟังแล้วเราไม่ศึกษาไม่แสวงหาก็ทำให้พวกมารร้ายต่างๆพวกปีศาจมาหลอกหลอนเราแล้วก็มาทำลายพระวาจานั้นไปนะครับแล้วก็ถอนสิ่งที่พระเจ้าหว่านไว้ในใจของเราไปอันนี้คือประเภทที่หนึ่งคนประเภทนี้ก็มีอยู่มากมายทีเดียวนะครับแล้วก็พระองค์จึงได้บอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่พระองค์หว่านนั้นได้ตกตามทางตกตามทางก็นกก็มาจิกกินอันนี้ก็หมายถึงว่าคนที่ไม่เห็นความสำคัญไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่เห็น ความสำคัญของพระวาจาพระคัมภีร์ก็จะเป็นแบบนี้และบางคนนั้นก็ฟังพระวาจาแล้วก็เปรียบเสมือนที่ตกอยู่บนหินนั่นก็คือฟังพระวาจาแล้วตื่นเต้นมากได้รับความยินดีแต่ประเดี๋ยวเดียวเองเพราะว่าเขาไม่มีรากลึก ไม่ไม่ได้หยั่งตัวเองลงไปศึกษาต่อหรือว่าทำความเข้าใจอย่างดีอันนี้ก็ไม่มั่นคงนะครับ เมื่อเผชิญความยากลำบากนั้นก็ ก็ก็ก็พ่ายแพ้ไป แล้วก็ยังมี พระวาจาที่ตกอยู่ในพงหนามกับบุคคลซึ่งมีความวุ่นวายทางโลกมากบางทีก็วันวันหนึ่งใช้เวลาในการแต่หมกมุ่นอยู่กับทรัพย์สินเงินทองอยู่กับกับการเมืองอยู่กับ ธุรกิจจนบอกไม่มีเวลาให้พระเจ้าแม้แต่นิดเดียวซึ่งบัญญัติของพระเจ้าก็บัญญัติไว้แล้วนะครับว่าพระองค์ขอเพียง ชั่วโมงเดียวในหนึ่งสัปดาห์นะครับก็คือวันพระเจ้าวันอาทิตย์นั้นเราน่าจะไตร่ตรองตรงนี้ดูและในแต่ละวันนั้นเราได้คิดถึงพระเจ้าหรือไม่อย่างไร และยังมีอีกหลายคนที่ยังลุ่มหลงอยู่ในสิ่งที่เป็นอบายมุขมากมายจึงทำให้เปรียบเสมือนเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในกอหนามแล้วก็ไม่สามารถบังเกิดผลได้แต่ในที่สุดก็ยังมีอีกจำนวนมากนะครับ ที่ฟังพระวาจาพระเจ้าแล้วนำมาพัฒนาชีวิตทำความเข้าใจทำให้ชีวิตนั้นจึงเกิดผลพวงมากมายในชีวิตวันนี้เรามาทบทวนกันเฉยๆนะครับซึ่งเป็นวันหยุดหลายวันเราก็ฟังพระวาจาพระเจ้ากันให้มากจริงๆพ่อก็มีเรื่องราวที่เล่าให้ฟังมากมายก็เคยที่ที่เคยเล่าให้ฟังนะครับเช่นใน มีคริสตชนชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งชื่อนายลิงกุ ลิงกุนี่ได้รับหนังสือพระคัมภีร์มา แล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเลยก็เอามาหนุนศีรษะก็ยังดีนะครับแล้วผลที่สุดก็เริ่มฉีกกระดาษพระคัมภีร์เพราะกระดาษดีมากเอามามวน ยายาเส้น แล้วก็ดูดไปดูดมาจนพระคัมภีร์หมดเล่ม นะครับนี่ก็เขาละเลยหวยสุดก็ไปขอคุณพ่อใหม่ขอพระคัมภีร์เล่มก็มาดูดไปดูดมาจนที่สุดแล้วในขณะที่ดูดยาก็เห็นพระคัมภีร์คำหนึ่งว่าพระเจ้าทรงรักโลกนี้มากถึงกับประทานพระบุตรของพระองค์พระเจ้าเป็นแสงสว่างส่องโลกก็ตกใจ ก็เลยเริ่มต้นพระเจ้าจะมีวิธีการนะครับเขาก็ไปขอพระคัมภีร์มาตอนนี้ศึกษาจริงจังจนวันนี้นายริงกุชื่อริงกุนะครับกลายเป็นครูคำสอนเป็นนักพระคัมภีร์ที่สำคัญก็เราอ่อนแอทุกคนเราอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ในชีวิตแต่ขณะเดียวกันพระเจ้าก็จะให้โอกาสกับเราตลอดเวลา พระเจ้านั้นหว่านเมล็ดพันธุ์ไปทั่วแม้กับคนไม่ดีคนเพราะเพราะเพราะว่าน้ำพระทัยดีของพระเจ้าทั้งทั้งที่พระองค์รู้ ว่าหว่านพระวาจาพระองค์มาสอนกับบางคนนี่เขาเหมือนกับ มาเป็นคนที่ไม่เข้าท่าเป็นคนที่เหมือนกับไม่ได้สนใจอะไรในพระเจ้าแต่พระองค์ก็มีวิธีกับบุคคลเหล่านี้นะครับฉะนั้นพระองค์นั้นหว่านพระวาจาให้กับทุกคน ให้กับทุกคนแล้ววันหนึ่งพระวาจานี้ก็ถ้าเราร่วมมือกับพระเจ้าดีไม่ดีเราร่วมมือกับพระเจ้าเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พระจิตจะเป็นผู้ทำงานเองพระจิตจะเป็นคนนำเราเองแต่เราต้องเริ่มจากตัวเราเองที่มีเจตนารมณ์ที่ดีอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันให้ฟังในข้อคิดในวันนี้นะครับวันนี้ก็พ่อ ประการแรกพ่อก็ต้องสวดภาวนาในบูชาขอบคุณสำหรับ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา และก็สำหรับ ประชากรชาวไทยของเราทุกคนสำหรับผู้นำในประเทศของเรา ผู้นำทั้งฝ่ายบ้านเมือง และผู้นำศาสนาจักรอันนี้สำคัญมากนะครับ การที่มีผู้นำอย่างไรนั้นจะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าจะนำประชากรของพระเจ้าไปทิศทางใด ฉะนั้นต้องวอนขอพระเจ้าให้ส่งผู้นำทั้งฝ่ายบ้านเมืองทั้งฝ่ายศาสนาจักร เราต้องการผู้นำที่ดีนะครับ เพราะว่าพระเจ้าได้หว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาสำหรับทุกคน และนอกนั้นวันนี้วันคล้ายวันเกิดที่มีคนขอมิสซามาก็คือคิดถึงเป็นพิเศษก็คือวันที่ยี่สิบผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ และผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคมทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับมารีอาอาลินสารานะครับ สุนทรวิภาสก็ได้ขอคำภาวนามาก็ขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จมีคิดสิ่งใดสมปรารถนา ภาวนาสำหรับซิสเตอร์สุรางศรีสุระนะครับ ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ เราเท่าที่ ยังมีอีกหลายบุคคลนะครับ แต่พ่ออาจจะจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าก็ขอสวดภาวนาสำหรับทุกคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้และในเดือนนี้นะครับ นอกนั้นก็ภาวนาสำหรับ คนเฒ่าคนชรา คนที่เจ็บป่วยทั้งที่อยู่ที่บ้านและอยู่ที่โรงพยาบาล ภาวนาสำหรับญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อ สำหรับ คนที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบาก ต้องการคำตอบในชีวิตจากพระเจ้า ขอให้ทุกคนได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าอย่างล้นเหลือเลยนะครับ ไม่ว่าใครก็ตาม พ่อภาวนาสำหรับนักบวชชายหญิงผู้มีพระคุณทุกคน ขอให้ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายทีเดียว ให้เราเกิดเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีในชีวิตนะครับ ขอพระเจ้าประทานพระพรกับพี่น้องอย่างมากมายทีเดียวในวันนี้ และขอให้พักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างมีความสุขด้วยกันทุกคน ขอพระเจ้าประทานพร อาเมน